สวัสดีครับ ผมสุพจน์ สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko คลิปนี้เราจะ สอน การเขียนภาษาจีนนะครับ เพราะภาษาจีน มันมีขีดเยอะแยะเลยนะครับ ว่าจะต้องเขียนขีดตรงไหนก่อนขีด ตรงไหนทีหลังนะครับ ซึ่ง แต่ละขีดมันก็จะมีชื่อของมันอยู่ แต่ก็จะไม่พูดถึงนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามีชื่ออะไรบ้าง มันอยู่ 7-8 ขีดนะครับ ก็ไปเปิดคลิป ของครูเขาสอนไว้อยู่ มีอยู่นะครับ แต่เราก็จะสอนให้เขียน สอนการเขียนให้นะครับ ว่าเรา จะเขียนอย่างไรนะครับ เพราะว่า หลังจาก คลิปนี้ไปแล้วเราก็จะพูดถึงศัพท์กันทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะเป็นภาษาจีนทั้งนั้นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องรู้ หลักการเขียนอยู่บ้างนะครับ คำแรกผมจะสอนให้เขียน3คำนะครับ3คำนี้พอเรา เขียน3คำนี้ก็เป็นคำอื่นได้ทุกคำเลยนะครับ คำแรกก็คือวอ วอนี่คือเรานะครับคำที่สองสือก็คือ10คำที่สามคือหวย ก็คือกลับบ้านนะครับหวยเจียก็คือกลับบ้านนะครับ ซึ่ง มันก็มีหลักในการเขียนทั้ง3คำนี้ต่างกันอยู่นะครับ แต่ก็ใช้พื้นฐานเดียวกันนะครับ มันมีกฎอยู่ว่า อันที่หนึ่งเลยต้องเขียนจากข้างบน ขีดที่อยู่ข้างบนก่อน แล้วก็ไล่ลงไปข้างล่างเรื่อยๆจนหมด นะครับ อันดับหนึ่งเลยคือต้อง ไล่จากบนลงล่างนะครับ อันดับสอง พอจากบนลงล่างแล้ว มันมีทั้งสองฝั่งสามฝั่งก็แล้วแต่เราต้องเขียนฝั่งซ้ายสุดก่อน นะครับ ก็คือจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวา อันที่หนึ่งนะ ลองดูนะ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ ผมหาปากกาก่อนนะครับ ผมใช้เมาส์นะครับ เพราะฉะนั้นเส้นก็อาจจะไม่ค่อยตรง นะครับ ใช้เมาส์เส้นอาจจะไม่ค่อยตรงนะครับ เพราะผมไม่มีปากกาเขียน นะครับ วอเห็นไหมซ้ายมือบนสุดก็คือขีดเฉียงซ้ายลงมานี้ก่อน ใช่ไหมหนึ่ง จากขีดนี้ลงมาก็จะเป็นขีดเส้นยาวนี้นะครับ ก็ขีดเส้นยาวๆก็ลากไป เห็นไหมได้แล้วสองขีด พอจากยาวปุ๊บลงมายังมีขีดเฉียงขึ้นอีกเห็นไหม มีตัวนี้อีกตะขอนี่ก่อนตะขอตะขอนี่ก่อน มันมีชื่อของมันนะผมจะไม่พูดถึงแล้วเยอะแยะเลยชื่อมันอ่ะขี้เกียจจำ แน่ตะขอเสร็จปุ๊บก็คือเพราะตะขอมันอยู่บนกว่าใช่ไหมครับบนกว่าไอ้เส้นนี้เพราะก็เลยต้องเส้นนี้เส้นนี้เขาจะลากจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับก็คือขึ้นอย่างนี้ แน่ไม่สวยละ ทีนี้ซ้ายแถวนี้เห็นไหมมีอยู่4เส้นหมดละทีนี้ก็มาฝั่งขวาบ้างฝั่งขวานี่มี1เส้นไอ้เส้นนี้มันอาศัยเขาอยู่นะครับมี1เส้นมี2เส้นนะครับอันนี้มันขวาอีกเป็นขวาที่3แล้วนะ ขวาที่2ก็คือเส้นเฉียงนี้ก่อน เส้นเฉียงนี้ก่อนอาจจะไม่สวยนะ อาจจะไม่สวยนะโอเค นะแล้วก็ลงมาข้างล่างเพราะเส้นนี้เมื่อกี้ขีดยาวไปแล้วเห็นไหมยังมันยาวมาเลยมาขีด ข้างล่างลงมานี้ปื๊ดเฉียงลงนะเส้นนี้ต้องจากบนลงล่างนะ ถ้าเป็นภูกันจีนนี่ข้างบนจะต้องใหญ่ๆแล้วข้างล่างมันก็จะเล็กแหลมเลยจากล่างนี้ข้างล่างก็ต้องใหญ่ๆแล้วขึ้นบนก็จะแหลมเล็กเลย หมดแล้วยังทีนี้เอาแถวที่3นี่แถวที่1แถวที่2แถวที่3ก็คือขีดนี่ขีดเดียว น่ วอเสร็จละ ง่ายไหมถ้าเขียนปากกาก็จะสวยกว่านี้นะครับ อร่อยทีนะ1 2 3 4 5 6 7น่าเสร็จละกฎข้อที่2กฎข้อที่1คือจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวาจำได้นะ กฎข้อที่2ถ้ามีเส้นนอนกับเส้นตั้ง ให้เขียนเส้นนอนก่อน นะครับเขียนเส้นนอนก่อน แล้วก็เขียนเส้นตั้ง แน่เสร็จแล้วเขียนเส้นนอนก่อนแล้วเขียนเส้นตั้ง โอเคนะ กฎข้อที่3กฎข้อที่3ผมตั้งชื่อว่า ให้สร้างบ้าน ให้สร้างบ้านเปิดประตูไว้เอาคนเข้าไปในบ้านก่อนแล้วก็ปิดประตู เห็นนะก็คือเห็นไหมคุณจะเห็นกรอบ2กรอบอยู่กรอบ คือจริงๆข้างในมันจะมีขีดอะไรเยอะแยะเลยแล้วแต่คำนะ ให้สร้างบ้านก่อนก็คือให้เขียนกรอบข้างนอกก่อนแต่ขีดข้างล่างนี่อย่าเพิ่งปิดก็คือประตูอย่าเพิ่งปิดแล้วก็เอาคนใส่เข้าไปในบ้านให้เรียบร้อยตามหลักข้างบนเลยจากซ้ายไปขวาโอเคผมจะสร้างบ้านแล้วนะนี่ขีดข้างนอกใหญ่ๆขีดที่2จากซ้ายไปขวา ประตูนี้ผมจะยังไม่ปิดผมเอาคนใส่เข้าไปก่อนนี่ซ้าย ไปขวา จากบนลงล่าง เอาคนเข้าไปเรียบร้อยหมดแล้วผมถึงจะปิดประตูปึ้ง เห็นไหมอร่อยทีนะ เขียนกรอบนอกก่อน กรอบนอกก่อน แล้วก็เขียนข้างในให้หมด จากซ้ายไปขวาจากบนลงล่าง ปึ๊บ แล้วก็ปิดประตู ปึ้ง จบแล้ว การเขียนภาษาจีนมีเท่านี้เองนะครับ ลองไปเขียนดู ครับผม เราจะพูดถึงพยัญชนะของจีนนะครับ พยัญชนะของจีนมีทั้งหมด 21 ตัวนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งแบบ จู้อินก็คือแบบดั้งเดิมของจีนนะครับ แล้วก็แบบพินอินก็จะเป็นแบบใหม่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ เรื่องพยัญชนะและก็สระนะครับ ก็มาให้ดูเฉยๆ แล้วก็อาจจะให้อ่านให้ฟังคำสองคำนะครับ เพราะว่าถ้าสอนพวกนี้มันจะใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่า คนที่เขาจะเรียนภาษาจีน จริงๆนะครับ ก็จะต้องเริ่มต้นที่พยัญชนะตัวนี้เลยนะครับ จะต้องเข้าใจ การสะกดคำ นะครับ พยัญชนะจีน เป็นแค่ คำกำกับ การอ่านภาษาจีนให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ภาษาจีนที่เขียนอยู่ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งพยัญชนะพวกนี้ ไม่ได้แสดงขึ้นมาให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไปเรียนภาษาจีนเขาก็จะต้องรู้ว่าแต่ละคำจะต้องอ่านยังไง สะกดยังไงถึงจะถูกต้อง อย่าง การสื่อความนะครับ ถ้าครูสอนไปและนักเรียนรับไป รับรองมันเพี้ยนจากเดิมแน่นอน นะครับ การสื่อสารย่อมมีความเพี้ยนอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นจะต้องมี สัญลักษณ์ที่กำหนดว่าคำนี้จะต้องอ่านเอาคำ สะกดอย่างนี้ ต้องใช้คำนี้สะกดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันถึงจะออกมาเป็น ภาษาที่ถูกต้องนะครับ ก็อย่างคนไทยพูดภาษาจีนรู้เลยว่ามันเพี้ยนมาก ทำไมเพี้ยนมาก เพราะว่าเขาไม่ได้เรียนถึงตัวนี้นะครับ แต่ถ้าคนไทยที่เข้ามา เรียนภาษาจีนแล้ว เรียนถึงพวกนี้ด้วย เขาก็จะพูดภาษาจีนได้อย่างถูกต้องเป๊ะๆนะครับ ซึ่งภาษาจีนที่บอกไปแล้วมี2อย่าง ตอนนี้เขาก็ใช้แบบภาษาอังกฤษ กัน เพราะว่ามันอาจจะง่ายสำหรับ คนที่เริ่มต้นใหม่ๆนะครับ ภาษาจีนมี พยัญชนะจีนมีอยู่ 21 ตัวนะครับ จะมีอยู่23 เสียง นะครับ เพราะว่าเขาจะเอาสระ2คำมาแทนเป็นเสียงพยัญชนะโดยที่ไม่ต้องใส่พยัญชนะ ก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะพูดที่สระนะครับ พยัญชนะจีนนะครับ ก็จะมีอย่างตัวแรกนะครับ ตัวนี้ก็อ่านว่าปอ นะครับ พอ ตัวนี้ก็มอ ตัวนี้ก็ฟอ นะครับ เดี๋ยวเราจะมีเสียงภาษาไทยเทียบให้เทียบกับตัวภาษาอังกฤษด้วยนะครับแต่บางคนก็อ่านเปอร์เพอเมอเฟอร์นะครับก็แล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็นสระนะครับมีทั้งหมดอยู่15ตัว นะครับ แต่พอ ผสมผสานไปปุ๊บก็จะได้อยู่36ตัวนะครับ โดยสระมีอยู่2คำที่ผมขีดสีแดงไว้ก็คือ e กับ u e กับ u 2ตัวนี้ ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะนะครับโดยไปผสมกับคำอื่นแล้วมันก็จะกลายเป็นพยัญชนะโดยไม่ต้องมีพยัญชนะอยู่ข้างหน้าได้ ดังนั้นเขาถึงบอกว่าพยัญชนะ จีนมีอยู่21ตัว23เสียงก็คือ2ตัวนี้กลายเป็นเสียงพยัญชนะอีก2ตัวนะครับ ภาษา พินอินอันนี้คือของจู้อินนะครับจู้อินแบบดั้งเดิมของพินอินแบบใหม่ก็จะมีสระของเขาอยู่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดู อย่างคำแรกนี่ แทนเสียง A นะครับ R O E A นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นพยัญชนะจีนแบบพินอินนะครับ แบบพินอินเขาก็จะเอาภาษาอังกฤษ มาแทนนะครับซึ่งก็อาจจะง่ายในการพิมพ์อะไรก็แล้วแต่เขานะครับ ของเขาก็มีสระเหมือนกันแต่ไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ มาดูตารางเปรียบเทียบ นะครับอันนี้ผมทำเป็นตารางให้ดูว่า จูอินพินอินแล้วก็ภาษาไทย แต่ละคำนี้มันคือคำอะไรเสียงเทียบเสียงนะครับ มาดูแถวที่1นะครับจูอิน จูอินนะครับแถวที่2พินอินเป็นภาษาอังกฤษนะ แถวที่3เป็นภาษาไทยนะ มาดูคำแรก ปอ นี่ก็มาปอก็เอา B เป็นตัวเทียบนะครับก็คือถ้าเสียงตัวปอปอปลาเรา นะครับอันที่2คือพอ พอเขาใช้ P เป็นตัวเทียบนะครับก็คือเสียงพอผ่าน อันที่3ตัวมอ ก็ใช้ M เป็นตัวเทียบนะครับเสียงมอม้านะครับ อันอื่นๆก็เหมือนกันนะครับลองอ่านดูก็แล้วกันนะครับผม มาดูวรรณยุกต์นะครับ ของจีนมีวรรณยุกต์ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ 5 เสียงนะครับ สัญลักษณ์เขาอยู่แค่ 4 อันนะครับ เสียงที่ 5 เป็นเสียงสั้น ไม่มีสัญลักษณ์นะครับ ผมจะ ทำตารางเนี่ย ตารางที่ผมทำตัวนี้คือเพื่อเทียบกับ เสียงในภาษาไทย เพื่อ ง่ายต่อการสะกดนะครับ การที่ผมเอาวรรณยุกต์มาให้ดูเพราะว่า เดี๋ยวผมจะมี การผันเสียง นะครับ ในการผันเสียงของภาษาจีนนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนเสียงนะครับ ซึ่งก็เคยเกริ่นไว้แล้วนะครับ พอเปลี่ยนเสียงปุ๊บ ผมจะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นภาษาจีนเนี่ยเป็นตัว กำหนดเสียงให้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ภาษาไทยเทียบให้นะครับ เสียงที่1นะครับ เป็นขีด เสียงที่1นะ เสียงที่1เป็นขีดนะครับ ก็เท่ากับเสียงสามัญในภาษาไทย ถ้าผมเทียบกับคำนี้ก็คืออสระอา อาคำนี้คือ อานะครับ เสียงสามัญนะครับ อา เสียงที่2นะครับ เสียงที่2ก็คือขีดจากซ้ายขึ้นไปบน เฉียงขวาขึ้นบนนะครับ ก็คือเสียงจัตวานะครับ ก็คือถ้าเทียบภาษาไทยก็คืออา อสระอาจัตวาอา นะครับ เสียงที่3สัญลักษณ์คือคล้ายๆตัว V นะครับ ถ้าเทียบกับภาษาไทยก็คือเสียงเอก R นะครับ อ R ไม่เอก R นะครับ เสียงที่4นะครับ เสียงที่4ขีดเฉียงซ้ายลงล่างนะครับ ถ้าเทียบกับภาษาไทยก็คือเสียงโท ก็คือ R R นี่การเทียบเสียงให้นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็ทำให้เราง่ายต่อการเทียบเสียงใน ภาษาจีนกับภาษาไทยนะครับผม มาดูตัวอย่างการใช้พยัญชนะสะกด คำในภาษาจีนนะครับ ทั้งจู้อิน สีเหลืองนี่คือจู้อินนะครับ ข้างล่างนี้ที่เป็นภาษาอังกฤษนี่คือพินอินนะครับ ซ้ายมือนี้นะครับ ซ้ายมือนี้คือคำว่า เหนียว นะครับ แปลว่านก ซึ่งคำนี้เป็นคำภาษาจีนแบบย่อนะครับ ถ้าเป็นแบบเต็มนี้มันจะมีขีดเยอะกว่านี้นะครับ มาดูการสะกดนะครับ เขาใช้คำว่าเน นะคำนี้เน นะครับ อันนี้ e อาวนะครับเนอีอาวเนียวนะครับ เนอีอาวเนียว แล้วก็ ผันเสียง1เสียง2คือเหนียว เสียง3นี่ตัว V นี่คือเสียง3นะครับเหนียวเสียงเอกนะครับ ภาษาอังกฤษก็เนอก็คือเท่ากับตัว n ก็คือตัวนอหนูนะครับเท่ากับตัว n e ก็เท่ากับตัว i นะครับ แล้วก็ r นี่ก็คือ ao นะครับ ao ก็คือ i ao ก็คือ l นะครับ n n n i a o ก็คือเนียวนะครับ คำนี้อ่านว่าเหนียวนะครับเป็นเสียงเอก ครับ มาดูตัวอย่างของภาษาจีนแบบดั้งเดิมกับแบบ ย่อนะครับ คำซ้ายมือนี้ นะครับก็คือ ว่านนะครับ ว่านแปลว่าหมื่นนะครับขวามือนี้ก็ว่านนะครับ หมื่น ซ้ายมือนี้เป็นแบบเขาเรียก traditional ก็คือแบบ origin แบบดั้งเดิมแบบขวามือเขาก็เรียกแบบ simplify ก็คือแบบง่ายๆนะครับก็คือย่อ ทั้งสองคำนี้คนจีนเขาเห็นแล้วเขาก็รู้จักทั้งสองคำเลยนะครับเพราะว่าก็ผ่านตามมาทั้งสองคำอยู่แล้วล่ะ แต่เวลาเขียนปัจจุบันเขานิยมเขียนเป็นแบบย่อเพราะว่ามันเขียนง่ายดีนะครับไม่ต้องไปเขียนเยอะๆนะครับ ภาษาจีนมันไม่ได้มีคำย่อทุกคำนะครับมันก็จะมีแค่บางคำ แต่ถ้าคำไหนไม่มีคำย่อแล้วก็ต้องใช้แบบ เดิมนะครับอย่างวอนี่ไม่มีคำย่อนะครับก็คือคำเดิมๆของมัน ถ้าวอเหมือน วอเหมือนที่แปลว่าพวกเรานะครับคำว่าเหมือน เขาก็จะมีคำย่อนะครับก็เขาก็จะเขียนเฉพาะกรอบข้างนอกๆก็จะเห็นแล้วก็รู้แล้วว่าเป็นเหมือนนะครับก็คือวอเหมือน นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการผันเสียงนะครับ ในการผันเสียงในภาษาจีนก็จะมี3เสียงคือเสียงเอกนะครับ เสียงเอก แล้วก็เสียงโทแล้วก็เสียงสามัญนะครับเสียงโทกับเสียงสามัญมีแค่อย่างละคำแค่นั้นเองเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับ สำหรับเสียงเอกนะครับมีอยู่ประมาณ5กฎมีประมาณ5ข้อนะครับ อันนี้คือข้อที่1นะครับ ก็เป็นแบบ2คำ นะครับเขาบอกว่าถ้ามีเสียงเอก2คำ ที่เขียนติดกันนะให้ผันคำหน้าเป็นเสียงสูงก็คือเสียงจัตวา ถ้าเป็นเสียงอื่น ไม่ใช่เสียงเอก หรือมีเสียงเอกคำเดียวเสียงอื่นคำหนึ่งก็ไม่ต้องไปผันมันนะก็ให้อ่านตามปกติ แต่ถ้ามีสองคำเอกเอกนี่ต้องผันแล้วมาดูตัวอย่าง คำนี้อ่านว่าเหลี่ยงแปลว่า2หรือเออนะครับ คำนี้คือป่ายเสียงเอกเหมือนกันแปลว่าร้อย นะครับเพราะฉะนั้นคำนี้ก็คือ200ก็คือ เหลี่ยง จริงๆมันคือเหลี่ยงป่ายนะครับเหลี่ยงป่ายถ้าเราอ่านว่าเหลี่ยงป่ายคนจีนเขาก็เข้าใจนะครับว่า คือเหลี่ยงป่ายคือ200เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพียงแต่เขาบอกว่าเรา ผันเสียงไม่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นคำนี้จึงอ่านว่าเหลียงผันคำหน้าให้เป็นเสียงจัตวาแล้วก็ป่ายนะครับเหลียงจัตวาแล้วก็ป่ายคือเสียงเอกนะครับ มาดูเสียงเอกต่อนะเป็นกฎข้อที่2นะก็จะเป็นแบบ3คำ นะครับ เขาบอกว่าถ้า2คำแรกเป็นกลุ่มเดียวกัน เราก็จะผัน2คำแรกให้เป็นเสียงสูงก็คือเสียงจัตวา ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับ เสี่ยวแปลว่าเล็กนะเสาแปลว่ามือ เหมยแปลว่าสวย สามคำนี้เป็นเสียงเอกทั้งคู่เลยเสี่ยวเอกสอก็คือเอก เหมยก็คือเอกนะครับ คำว่ากลุ่มเดียวกันก็หมายถึงเสี่ยวเสาเนี่ยคือกลุ่มเดียวกัน เป็นกลุ่มที่มัน ขยายกันซึ่งกันและกันอ่ะเสี่ยวโสก็คือมือเล็กใช่ไหมครับ ก็เสี่ยวโสมือเล็กก็คือเป็นคำที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะครับ แต่คำหลังเหมยนี่มันไม่เกี่ยวกันละมันเป็นคำแยกออกไปเพราะฉะนั้นคำนี้จะต้องอ่านว่า เสียว โส เหมย นะครับ เสียวโสเหมยเปลี่ยนสองคำแรกให้เป็นเสียงสูง ครับ เอามาดูกฎข้อที่3นะครับเสียงเอก แบบ3คำเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าถ้าสองคำหลังเป็นกลุ่มเดียวกัน ให้ผันคำที่สองคำที่สองนะให้เป็นเสียงสูงก็คือเสียง จัตวา นะครับ มาดูตัวอย่างนีคุณ เหิน เยอะเยอะเยอะมากๆก็คือเหินเหมย สวยนะครับ เหินเหมยผมใช้สีแดงเห็นไหมมันเป็นคำกลุ่มเดียวกันนะครับเหินเหมยเป็นการขยายซึ่งกันและกันแปลว่าสวยมากใช่ไหมครับ นี่ก็คือคำแยกออกมาแล้วไม่ได้เป็นคำกลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้นคำนี้จะต้องอ่านว่านี เหิน เหมยนะครับเสียงเดิมคือนีเหินเหมยนะ นีเหินเหมยก็บอกว่าไม่เพราะนะครับต้องเปลี่ยนเป็นนี เหินเหมยนะครับ มาดูกฎข้อที่4นะครับเสียงเอกแบบ3คำเหมือนเดิม เขาบอกว่าถ้าคำทั้ง3คำไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวกันให้ผัน2คำแรกเป็นเสียงสูงคือเสียงจัตวา มาดูตัวอย่างนะวอเอกเคอก็คือเอกลาวก็คือเอกซึ่ง3คำนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะครับเป็นคำที่มาผสมกันและไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยก็คือไม่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้นคำนี้จึงอ่านว่าวอ เขอ ลาวนะครับ ก็คือ วอก็คือเรา เขอก็คือสามารถลาวก็แปลว่าแก่นะครับก็คนเราแก่ได้นะครับ คนเราสามารถที่จะแก่ได้นะครับ เรามาดูเสียงเอกนะครับเป็นกฎข้อที่5นะครับ ที่เป็นแบบ4คำ เขาบอกว่า คำตั้งแต่4คำขึ้นไป เราก็จะให้แยกเป็น2คำหรือ3คำแล้วก็อ่านตามกฎที่อยู่ที่พูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ต่อไปมาดูเสียงโทนะครับ เสียงโทมีอยู่คำเดียวคือ ปู้ นะครับปู้แปลว่าไม่นะครับ ปู้แปลว่าไม่เขาบอกว่า ถ้าอยู่หน้าคำที่มีเสียงโท ให้อ่านว่าปู ให้เปลี่ยนจากปู้เป็นปู นะครับแต่ถ้าไปอยู่หน้าคำที่มีเสียงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสามัญจัตวาหรือเสียงเอกไม่ต้องเปลี่ยนนะครับอย่างเช่น ปู้ หวยหวยที่แปลกลับบ้านนะครับปู้หวยเจีย ไม่ต้องผันนะครับต้องอ่านว่าปู้หวยเจียปู้หวย นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับ <coughs> ปู้ ยาว แปลว่าไม่เอานะครับ ปู้ยาวเสียงเดิมมันนะปู้ยาวไม่เอา ให้ผันคำแรกเป็นปู ยาว นะครับ คำต่อไปปู้ขั้น ไม่ดูนะครับ ให้ผัน จากปู้เป็นปูขั้นนะครับปูขั้นแปลว่าไม่ดูนะครับ ก็จะมาดูเสียงสามัญกันนะครับกฎของเสียงสามัญก็มีแค่คำเดียวนะครับ เสียงสามัญนี้มีแค่คำเดียวคือ e นะครับ e คำนี้แปลว่าหนึ่ง เสียงเดิมของมันคือ e เสียงสามัญนะ e เสียงสามัญ เขาบอกว่ากฎของมันเขาบอกว่าถ้าเป็นคำเดียว มีหนึ่งมีคำนี้คำเดียวเดียวๆใช้ในประโยคก็ต้องอ่านว่า e นะครับ หรือ อยู่ท้ายของคำ หรืออยู่ท้ายของประโยค ก็อ่านว่า e เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องผันเสียง อย่างเช่น สือ e 11นะครับ อยู่ท้ายคำว่า10ก็อ่านว่าสือ e นะครับ ไม่ต้องผันเสียง กฎข้อนี้มีแค่นี้เองนะครับ มาดูเสียงสามัญต่อนะครับ e e แปลว่า1นะครับ เขาบอกว่าถ้า e แปลว่า1นะครับ ถ้าอยู่หน้าคำที่มีเสียงโท ให้อ่านว่า e นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ e เป็นเสียงสามัญ one เป็นเสียงโท 10,000 นะครับ เราจะไม่อ่านว่า e one นะครับ e one เขาจะอ่านว่า e one นะครับคำนี้จะอ่านว่า e one มาดูเสียงสามัญต่อนะครับ ของคำว่า e นะครับ เป็นกฎข้อสุดท้ายแล้ว ก็บอกว่า ถ้า e อยู่หน้าคำอื่นๆที่มีเสียงสามัญเสียงจัตวาหรือเสียงเอก ให้เปลี่ยนเป็น e นะครับ ให้อ่านว่า e นะครับ มาดูตัวอย่าง e ป่าย e เป็นเสียงสามัญนะครับ ป่ายเป็นเสียงเอก นะครับ เพราะฉะนั้นเขาให้ผันคำหน้า เป็นเสียง e นะครับ เป็นเสียงโทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอ่านว่า e ป่าย นะครับคำนี้ต้องอ่านว่า e ป่าย ไม่ใช่ e ป่ายนะครับ สำหรับ เสียงอื่นๆ เสียงสามัญหรือเสียงจัตวา ก็ให้อ่านว่า e เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็มาเข้าเนื้อเรื่องของคลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้เราจะพูดถึง ลำดับนะครับลำดับอันดับอะไรทั้งหลายนะครับ เราจะเริ่มที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่ง ภาษาฮกเกี้ยน อ่านว่าเตอิดนะครับ ภาษาจีนกลางอ่านว่าตี้อี นะครับตี้อี ภาษาอังกฤษ first นะครับ ที่2 ภาษาฮกเกี้ยน เตยี จีนกลาง ตี้เออ ภาษาอังกฤษ second ที่3 ภาษาฮกเกี้ยน เตซา จีนกลาง ตี้ซาน ภาษาอังกฤษ third ที่4 ภาษาฮกเกี้ยน เตสี่ ภาษาจีนกลาง ตี้ซื่อ ภาษาอังกฤษ fourth จะเห็นว่า 4 เป็นสีแดงนะครับ ต่อไปลำดับไล่ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น 5 แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะไม่ลงให้แล้วนะครับ แต่สังเกตภาษาอังกฤษนี่ตั้งแต่ 4 เป็นต้นไปก็คือเอาคำลำดับมาใส่ T H นะครับ ยกเว้น 5 เปลี่ยนจาก five เป็น fifth F I F T H คำเดียวนะครับ นอกนั้นก็จะใช้คำเดิมแล้วก็เติม th ข้างหลังก็จะมาเป็นลำดับที่นะครับ เบอร์1ภาษาฮกเกี้ยน อิทโฮ ภาษาจีนกลาง อีเฮา ภาษาอังกฤษ number one จะเห็นว่า 1 เป็นสีแดงนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็น 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆได้นะครับสำหรับลำดับต่างๆ ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องใหม่นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ที่ใต้วิดีโอนี้ และกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกกระดิ่งที่มีปีก เมื่อมีการลงคลิปใหม่ๆ จะได้ส่งข้อความเตือนให้ ขอบคุณครับ จากสบู่ Sujiko สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ